ระหว่างมื้ออาหารกลางวัน เอลอยส์ร้องเพลงและเต้นรำให้พวกเขาดู มีเพียงแค่แฮร์รี่เท่านั้นที่ชอบมัน ริเตอร์ต้องใส่ฟันปลอมเพื่อกินอาหาร และทุกคนก็รู้ว่าเขาถอนฟันจริงออกไปเมื่อมาถึงเกาะเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ ในขณะที่ไฮส์เรียกอาหารทุกจานว่าของที่ขโมยมา เอลอยสังเกตเห็นว่าโดรามองมาที่ทารกตลอดเวลา และพยายามจะพูดคุยเกี่ยวกับการคลอดของทารก แต่แขกก็เปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว เอลอยส์ยังคงพูดจาประชดประชันทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดอยู่พักหนึ่ง ไม่มีใครหลงกลเธอ แต่ในที่สุดริเตอร์จะทนไม่ไหวและอธิบายว่าโดราไม่สามารถมีลูกได้ เมื่อรู้สึกถูกเปิดเผยโดราพยายามจะจากไป แต่สุนัขเฝ้าบ้านก็ขวางทางเธอไว้ เอลอยส์เรียกสุนัขไปและในขณะที่โดราจากไป ริเตอร์ก็เริ่มตะโกนว่าเขาต้องการให้เอลอยส์ออกจากเกาะของเขา และขู่ว่าจะเตะเธอออกไปเองด้วย ทันใดนั้นเอลอยส์ก็หยิบปืนขึ้นมาและให้เขาดูเอกสารจากผู้ว่าการหมู่เกาะกาลาปากอส ที่ระบุว่าเกาะนี้เป็นของเธอ เมื่อต่อสู้ไม่ได้ทุกคนก็จากไป เมื่อครอบครัวไฮส์กลับถึงบ้าน พวกเขาพบริเตอร์กำลังรออยู่ เขาเสนออาหารให้พวกเขาเพื่อแลกกับปืนไรเฟิลหนึ่งกระบอก ริเตอร์จากไปหลังการแลกเปลี่ยน และไฮส์ถามมาร์กาเร็ตเกี่ยวกับบางสิ่งที่เอลอยส์พูด